ต้องบอกว่าชัยชนะของ Didi เหนือแพลตฟอร์มระดับโลกอย่าง Uber ทำให้เรานึกถึงความสำเร็จของแจ็คหม่าและอาลีบาบานะครับที่สามารถเอาชนะ eBay ในตลาดประเทศจีนได้สำเร็จ แจ็คหม่าได้ชี้ให้เห็นถึงกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จของอาลีบาบาในคำพูดอันโด่งดังของเขานะครับที่เขาได้เคยกล่าวไว้ว่า eBay เนี่ยเป็นเหมือนฉลามในทะเล แต่จระเข้สามารถที่จะเอาชนะฉลามได้ในแม่น้ำแยงซีซึ่งก็คือการแข่งขันในตลาดท้องถิ่นเนี่ยมันแตกต่างจากการแข่งขันระดับโลกในหลายๆด้านนะครับ ความพ่ายแพ้ของ Uber ในจีนเนี่ยมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดลธราดลจาก ด.ดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้เราจะมาชวนคุยย้อนประวัติศาสตร์การแข่งขันแอปเรียกรถแท็กซี่ในประเทศจีนนะครับอย่าง Uber นะครับพวกเขาล้มเหลวในประเทศจีนได้อย่างไรนะครับทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยกำลังพุ่งขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดเป็นอย่างมากก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ Uber เองเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะครับบริษัทอเมริกันที่กำลังเฟื่องฟูพยายามเข้าสู่ตลาดจีนด้วยความหวังที่จะทำเงินจากประชากรประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกเขาเหล่านี้จะมองว่าจีนเป็นเหมือนตลาดในอุดมคตินะครับมีชนชั้นกลางที่ใหญ่กว่าสหรัฐเกือบสองเท่าครึ่งและแทบจะไม่มีความ loyalty ต่อแบรนด์ที่สืบทอดมาหลายรุ่นเหมือนในอเมริกานะครับเนื่องจากจีนพัฒนาด้านเทคโนโลยีค่อนข้างช้าหลายๆเทคโนโลยีเนี่ยก็จะถูกข้ามขั้นตอนในการพัฒนามาเลยนะครับตัวอย่างเช่นบัตรเครดิตคนจีนก็ไม่ค่อยใช้นะครับก็ข้ามไประบบ Payment ออนไลน์กันเลยนะครับซึ่งมันก็ทำให้ผู้บริโภคชาวจีนส่วนใหญ่เนี่ยก็ใช้งานสมาร์ทโฟนกันด้วยกลายเป็นปัจจัยพื้นฐานไปแล้วนะครับตลาดที่ใหญ่มากๆเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ผ่านการขยายธุรกิจระหว่างประเทศเพียงครั้งเดียวนะครับภายใต้ระบบกฎหมายเดียวภาษาเดียวและวัฒนธรรมเดียวนะครับซึ่งนั่นคือสิ่งที่บริษัทเทคโนโลยีส่วนใหญ่จากสหรัฐอเมริกาคิดนะครับแต่ว่า สิ่งที่พวกเขาต้องไปเจอในตลาดจีนเนี่ยมันแตกต่างไปมากนะครับ การควบคุมที่ค่อนข้างหย่อนยานนะครับกลายเป็นว่ากฎหมายต่างๆในประเทศจีนเองเนี่ยก็ค่อนข้างมีความคลุมเครือนะครับมีการเลือกปฏิบัติเมื่อมีโมเดลธุรกิจใดประสบความสำเร็จขึ้นมาเนี่ยคู่แข่งเนี่ยอาจจะผุดขึ้นมาจากที่ไหนก็ไม่รู้นะครับบางครั้งเนี่ยก็ไม่สนใจในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาเลยด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งสิ่งที่ดูเหมือนว่าจะเป็นตลาดที่ดูง่ายๆนะครับเป็นตลาดเดียวกันทั้งหมดจากมุมมองภายนอกมันกลับกลายเป็นตลาดย่อยนับพันแห่งที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นกับทั้ง Amazon Google eBay Groupon นะครับหรือบริษัทอื่นๆอีกมากมายจากสหรัฐอเมริกาอย่างไรก็ตามนะครับยักษ์ใหญ่บริการเรียกรถอย่าง Uber เนี่ยพวกเขาคิดต่างนะครับพวกเขามองว่าพวกเขาเองเนี่ยมีความแตกต่างและแทบจะไม่ได้รู้เรื่องยักษ์ใหญ่ที่เคยล้มเหลวมาก่อนหน้านี้เลยด้วยซ้ำนะครับ ผู้ก่อตั้งอย่างทาวิสคาลานิกก็เคยเจอกับความท้าทายหลายๆอย่างที่มันเป็นไปไม่ได้มาหลายครั้งแล้วนะครับตั้งแต่เขาได้เริ่มต้นธุรกิจขึ้นมาการต่อสู้กับเมืองกับแท็กซี่เดิมๆที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบพอในแพลตฟอร์มอย่าง Uber สักเท่าไหร่นักนะครับ การที่บริษัทของเขาเนี่ยขยายตัวอย่างรวดเร็วทั่วสหรัฐแถมโมเดลธุรกิจของ Uber เองเนี่ยก็ถ้ามองกันจริงๆมันก็ดูเทาๆในแง่กฎหมายนะครับแต่สุดท้ายแล้วในตอนนั้นเนี่ยก่อนที่จะมีการบุกมาที่ประเทศจีนเนี่ยพวกเขาก็ทำสำเร็จนะครับซึ่งทำให้คาลานิกเองเนี่ยมีความมั่นใจเกินตัวจนมองว่าจีนเนี่ยเป็นเพียงแค่ความท้าทายอย่างหนึ่งที่เขาคุ้นเคยครับเขาเคยผ่านมาแล้วเพียงเท่านั้นนะครับแน่นอนว่าคาลานิกเองเนี่ยมีเป้าหมายแรงกล้าเลยนะครับที่จะสร้าง Uber China ไม่ใช่แค่ Uber ในจีนนะครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยประกาศเป้าหมายว่าจีนเนี่ยมีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งนะครับคาลานิกเนี่ยก็ได้ทุ่มเทให้กับการขยายธุรกิจในจีนอย่างที่ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนนะครับเขาใช้เวลา เจ็ดสิบ วันของปี สองพันสิบห้า อยู่ในประเทศจีนซึ่งมันเป็นเวลาถึงเกือบหนึ่งในห้าของเวลาทั้งปีนะครับตอนนั้นเนี่ยเขาถึงกับพูดติดตลกว่าเขาควรจะขอสัญชาติจีนแล้วด้วยซ้ำนะครับ Uber ได้สร้างบริษัทจีนแยกออกมาต่างหากร่วมมือกับนักลงทุนท้องถิ่นยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีของจีนอย่างไป่ตู้และเปิดตัวบริการของพวกเขาในปี สองพันสิบสาม ในเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศอย่างเซี่ยงไฮ้นะครับแม้ทุกอย่างจะดูเหมือนว่ามันมีการวางแผนมาอย่างดีและคาลานิกเองเนี่ยก็โฟกัสกับตลาดนี้เป็นอย่างมากนะครับแต่ว่าสถานการณ์ในช่วงแรกเนี่ยก็เริ่มต้นด้วยความสั่นคลอนแทบจะทันทีนะครับตัวอย่างเช่นตอนเปิดตัวเองเนี่ยแพลตฟอร์มของพวกเขารองรับเฉพาะบัตรเครดิตของสหรัฐเพียงเท่านั้นนะครับทำให้คนท้องถิ่นส่วนใหญ่ที่ใช้ WeChat หรือว่า Alipay เนี่ยไม่สามารถที่จะจองรถได้นะครับและสิ่งสำคัญมากๆก็คือพวกเขาใช้ Google Maps นะครับเป็นแผนที่นำทางซึ่งแน่นอนว่าในประเทศจีนเนี่ยมันแย่เอามากๆนะครับอย่างไรก็ตามปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของ Uber ก็คือโมเดลธุรกิจทั้งหมดของพวกเขานั่นเองนะครับบริษัทไม่ได้เป็นเจ้าของรถหรือว่าทำการจ้างพนักงานด้วยตัวพวกเขาเอง Value จริงๆของ Uber ก็คือการเชื่อมต่อคนที่ต้องการขับรถกับคนที่ต้องการโดยสารที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับ แต่เนื่องจากการที่จะขยายไปในสถานที่ใหม่ๆนะครับทั้งคนขับทั้งผู้โดยสารมันก็อยู่ในพื้นที่นั้นๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการบุกตะลุยตลาดใหม่ๆเนี่ยมันก็เหมือนการเริ่มต้นจากศูนย์นะครับแน่นอนว่า Uber เองเนี่ยอาจจะผูกขาดใน แอล เอ นะครับแต่ว่ามันก็แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับเมื่อพวกเขาขยายไปยังซีแอตเทิล ดังนั้นกลยุทธ์ของ Uber เนี่ยพวกเขาต้องทำสิ่งเดียวก็คือการสร้างการเติบโตอย่างรวดเร็วดุจสายฟ้าเลยนะครับทุกเมืองใหญ่เนี่ยก็จะมีผู้จัดการเป็นของตนเองนะครับซึ่งจะทำการคอยดึงดูดคนขับใหม่ๆด้วยโบนัสและลูกค้าใหม่ด้วยการให้นั่งฟรีนะครับ การเป็นคนขับ Uber ในช่วงแรกๆเนี่ยแทบจะไม่ต้องตรวจสอบประวัติอย่างละเอียดหรือว่ากรอกแบบฟอร์มที่มีความซับซ้อนเลยนะครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยถือว่าเป็นวิธีที่ใช้ได้ผลนะครับในตลาดสหรัฐอเมริกา และเมื่อทำเป็นรายแรกๆนะครับ แต่ว่าปัญหาในจีนก็คือ พวกเขามีคู่แข่งตั้งแต่แรกนะครับนั่นก็คือ Didi ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบสอง และแทบจะมีทุกอย่างที่ Uber มีอยู่แล้วนะครับ ทั้งแพลตฟอร์มที่มีขนาดใหญ่การออกแบบที่เน้นประเทศจีนเป็นหลัก รวมถึงการสนับสนุนจากรัฐบาลนะครับ ในขณะที่ Uber ดำเนินธุรกิจด้วยการทำลายการผูกขาดของแท็กซี่ในทุกเมืองใหม่ที่เข้าไป แต่ตีตีจากจีนเนี่ยมองว่าต้องการเป็นพันธมิตรกับคนเหล่านี้นะครับ ต้องการแค่ทำการ connect ผู้โดยสารกับคนขับแท็กซี่ที่มีใบอนุญาตอยู่แล้ว ซึ่งมันแตกต่างจากโมเดลของ Uber อย่างชัดเจนนะครับ นั่นทำให้ตีตีเนี่ยกลายเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ ถึงขนาดที่ว่าช่วยจัดการสัญญาณไฟจราจรกว่า หนึ่งพันสามร้อย จุดร่วมกับรัฐบาลท้องถิ่นนะครับ ในปี สองพันสิบห้า ตีตีเองเนี่ยได้ควบรวมกิจการกับคู่แข่งที่ใหญ่ใกล้เคียงกับเขานะครับทำให้มีอำนาจผูกขาดตลาดเกือบทั้งหมด กลายเป็นบริษัทเดียวในโลกนะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีของจีนทั้ง สาม รายทั้งไป่ตู้ อาลีบาบา และเทนเซ็นต์นะครับรวมถึง Apple และกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติของจีนก็ร่วมลงทุนในช่วงเวลาเดียวกัน ซึ่งแน่นอนนะครับว่าหากผู้ใช้ชาวจีนมีตีตีอยู่แล้วเนี่ยเหตุผลเดียวที่พวกเขาจะเปลี่ยนไปใช้ Uber นั่นก็คือเพราะมันราคาถูกกว่ามากเพียงเท่านั้นนะครับ นั่นเองที่ทำให้ Uber ต้องทุ่มเงินมหาศาล Uber ใช้เงินมากถึง สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐต่อสัปดาห์สำหรับการแจกโปรโมชั่นให้นั่งฟรีและโบนัสต่างๆให้กับผู้ขับขี่ในประเทศจีนนะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยขาดทุนไปกว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐต่อปี มันได้กลายเป็นสงครามที่แข่งขันกันอย่างดุเดือดนะครับระหว่าง ตีตีกับ Uber ในประเทศจีน ถึงขนาดที่ว่า ตีตีเองเนี่ยได้ส่งวิศวกรลับไปสมัครงานกับ Uber นะครับเพื่อทำการรวบรวมข้อมูลความลับทางการค้า ในบางครั้งเนี่ย Uber ก็ถูกบล็อกจาก WeChat ในจีนนะครับ ซึ่งมันก็เทียบเท่ากับการที่ Google เนี่ยซ่อนคู่แข่งจากผลการค้นหานะครับทำให้ Uber เองเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นสำหรับคนส่วนใหญ่ของประเทศนะครับการเผาผลาญเงินสดละลายลงไปแม่น้ำของ Uber เองเนี่ยมันทำให้เกิดการฉ้อโกงนะครับ โดยในเมืองหนึ่งของจีนเนี่ย Uber รายงานว่ามีคนขับมากเท่ากับลอนดอน ปารีส และซานฟรานซิสโกรวมกันซะอีกนะครับ แต่ว่าไม่มีใครรู้นะครับว่าจะมีกี่คนที่เป็นของจริงนะครับ เมื่อมีผู้ใช้ใหม่ก็จะได้รับการเสนอให้นั่ง Uber ฟรีตามโปรโมชั่นนะครับ แต่ว่าบริษัทเนี่ยก็ยังจ่ายเงินให้กับคนขับตามปกติ ซึ่งมันเป็นช่องโหว่ที่สำคัญมากๆนะครับ มีผู้ใช้สองคน คนหนึ่งทำหน้าที่เป็นคนขับ อีกคนทำหน้าที่เป็นผู้โดยสาร พวกเขาสามารถสมรู้ร่วมคิดกันได้นะครับ โดยการนั่งแบบปลอมๆ แล้วแบ่งผลกำไรกันนะครับ ซึ่งในจีนเนี่ยโอ้โหทำง่ายมากๆนะครับ พวกเขาสามารถใช้ซิมการ์ดจำนวนเยอะๆนะครับ จำลองโทรศัพท์ปลอมๆ แล้วก็นั่งแบบปลอมๆนะครับ ทำการเปลี่ยนซิมการ์ดแล้วทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับซึ่งสรุปสุดท้ายเองเนี่ยในเมืองเมืองหนึ่งของจีนการฉ้อโกงเนี่ยคิดเป็นครึ่งหนึ่งของการโดยสารทั้งหมดนะครับ มีการนั่งแบบปลอมๆมากกว่า สามหมื่น ครั้งต่อวันในช่วงฤดูร้อนปี สองพันสิบห้า เฉพาะในประเทศจีนนะครับ Uber เองเนี่ยก็ต่อสู้กลับนะครับด้วยการสร้างฐานข้อมูลหมายเลข อี เอ็ม ไอ นะครับซึ่งมันเป็นหมายเลขที่เป็น unique number ของโทรศัพท์แต่ละเครื่องนะครับทำให้บริษัทเองเนี่ยสามารถระบุตัวคนโกงได้ แม้หลังจากที่ทำการรีเซ็ตโทรศัพท์แล้วก็ตามนะครับ แต่ว่า Apple เองเนี่ยได้ซ่อนหมายเลขนี้จาก Developer ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับเพื่อความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ทำให้ Uber เองเนี่ยไม่สามารถที่จะตรวจจับการฉ้อโกงได้นะครับ Uber ก็ไม่ย่อท้อนะครับทำการจ้างบริษัทแฮกเกอร์ภายนอก เพื่อมาแฮกความปลอดภัยของ iOS นะครับซึ่ง Apple เองเนี่ยก็ค้นพบและเตือนให้หยุดทำนะครับแต่ Uber เองเนี่ยก็พยายามแหกกฎของ Apple เสมอนะครับพวกเขาพยายามหลอกว่าแอปเหล่านี้เนี่ยทำงานอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของ Apple แน่นอนว่าถ้าหลอกมันได้เนี่ยก็จะสามารถผ่านกฎเหล่านี้ได้นะครับสุดท้าย Apple ก็ยังพบเจอการละเมิดกฎเหล่านี้อยู่ดีนะครับแล้วก็เรียกประชุมทีมงานของ Uber ด้วยความโกรธเกรี้ยวนะครับสถานการณ์ในตอนนั้นเนี่ยมันไม่ดีเลยสำหรับ Uber นะครับพวกเขาเผชิญกับการฉ้อโกงครั้งใหญ่ปัญหากับ Apple รวมถึงการขาดทุนมากกว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐต่อปี และสุดท้ายก็มาถึงจุดจบนะครับเพราะว่าในช่วง สองถึงสาม ปีแรกของ Uber ในจีนเนี่ยพวกเขาก็อยู่บนพื้นที่เทาๆนะครับในเรื่องของกฎหมายมันก็ไม่ต่างจากในสหรัฐนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยก็ต้องเผชิญกับการลงโทษในระดับต่างๆขึ้นอยู่กับอารมณ์ของรัฐบาลท้องถิ่นแต่ละแห่งนะครับในเมืองกวางโจวทางตอนใต้นะครับตำรวจได้บุกเข้าไปตรวจค้นสำนักงานของ Uber ตอนเที่ยงคืนนะครับโดยกล่าวหาว่าพวกเขาดำเนินธุรกิจผิดกฎหมาย และการบุกตรวจค้นของตำรวจเนี่ยตามมาด้วยการเผชิญหน้าอย่างรุนแรงระหว่าง Uber และคนขับแท็กซี่นะครับแต่ Uber เหมือนจะโชคดีนะครับเพราะว่าในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบหก มีการก่อเหตุอาชญากรรมที่ได้รับความสนใจในสังคมอย่างมากโดยคนขับของตีตีนะครับทำให้สุดท้ายเนี่ยจีนก็ผลักดันให้รูปแบบธุรกิจของ Uber ถูกกฎหมายแต่มาพร้อมกับกฎระเบียบใหม่ที่เข้มงวดนะครับเช่นห้ามมีการอุดหนุนในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆนะครับและคนขับต้องมีประสบการณ์ สาม ปีและ Uber เนี่ยจะต้องขออนุมัติอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลท้องถิ่นและรัฐบาลกลางก่อนที่จะขยายไปยังเมืองใหม่แต่ละแห่งนะครับ ซึ่งในปีนั้นเองเนี่ย Uber มีการบุกไปยัง สามสิบเจ็ด เมืองของจีนนะครับส่วน ตีตี เองเนี่ยมีบริการอยู่ประมาณ สี่ร้อย เมืองนะครับ Uber มีผู้ใช้งานประจำวันประมาณ สองร้อยยี่สิบเก้า ล้านคนเทียบกับ เก้าร้อยแปด ล้านคนของ ตีตี หลังจากที่ใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับที่พวกเขาคิดจะตะลุยตลาดประเทศจีนด้วยความมั่นใจสูงเอามากๆนะครับท้ายมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คลานิกสมหวังนะครับเพราะว่าหลังจากที่กฎระเบียบใหม่มีการบังคับใช้ Uber China เองเนี่ยก็ถูกขายให้กับ ตีตี นะครับแล้วก็ Uber ได้รับหุ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใน ตีตี ผู้นำของทั้งสองบริษัทได้รับตำแหน่งในคณะกรรมการของกันและกันนะครับซึ่งถ้ามองในแง่หนึ่งเองเนี่ย Uber ก็ไม่สามารถบรรลุเป้าหมายของพวกเขาในการพิชิตตลาดจีนได้อย่างชัดเจนนะครับพวกเขาจากไปด้วยส่วนแบ่งการตลาดเพียงเล็กน้อยและขาดทุนจำนวนมหาศาลพวกเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จในที่ที่คนอื่นล้มเหลวในจีนก็ต้องเรียกว่า Uber เองเนี่ยก็ทำผิดพลาดด้วยตนเองหลายครั้งนะครับแม้จะมีเรื่องของเอ่ กฎหมายกฎระเบียบต่างๆจากรัฐบาลเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแต่ว่าถ้ามองในอีกมุมหนึ่งเนี่ย Uber ใช้เงินไปประมาณ สองพัน ล้านเหรียญสหรัฐในจีนและจากไปพร้อมกับสินทรัพย์มูลค่า เจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐหากมองจากงบดุลล้วนๆเนี่ยจีนกลับกลายเป็นแหล่งกำไรที่สูงนะครับต่างจากตลาดส่วนใหญ่ที่บริษัทไปเปิดมาพวกเขาสามารถนำเงินเหล่านี้ไปลงทุนในตลาดอื่นๆที่มีโอกาสชนะมากกว่านะครับเช่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความสำเร็จของ Didi เหนือ Uber ในตลาดจีนเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการเข้าใจตลาดท้องถิ่นอย่างลึกซึ้งนะครับแม้ว่าแบรนด์ Uber เองเนี่ยจะเป็นแบรนด์ระดับโลกที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยนะครับแต่ว่าพวกเขาไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับความต้องการเฉพาะของตลาดจีนทำให้ไม่สามารถแข่งขันกับ Didi ได้ในท้ายที่สุดนะครับสำหรับเรื่องราวของ Uber กับความล้มเหลวในตลาดประเทศจีน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ